ดูไฟเครื่องบิน เดินแล้ว นั่งรอ นั่งรออีก เครื่องบินบินแล้ว เครื่องบินลงแล้ว รูปอะไรไม่รู้ กำลังเดิน เดินไปหาน้ำตก นี่ไงน้ำตก ฟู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  ถ่ายรูปกับน้ำตกซะหน่อย นี่ไงฉากอลังการมาก แชะ เดินไปไหน เดินไปเก๊กท่า ขึ้นรถแล้วบุนบุนบุน รถออกแล้วบุน นี่คือแผนที่รถไฟ ตึกอะไรก็ไม่รู้ ของกิน ของกินอีก แตะบัตร ก็ของกิน ใต้รถไฟ รถไฟเปิดแล้ว รถไฟมาแล้ว ถึกชัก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  เดินไปหาเมอร์ไลออน แต่แวะที่สะพาน สะพานอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ นี่ไงเมอร์ไลออน เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ วิวสวยมาก สะพาน ใกล้ๆเมอร์ไลออนนั่นแหละ นี่น่าจะการเดนบายเดอะเบย์นี่ตึกที่เป็นรูปเครื่องบินอ่ะ อันนี้น้ำ ที่สิงคโปร์ ตู้แช่ เดินไปขึ้นรถไฟ รถไฟออกแล้วฉึกฉักฉึกฉัก ลงสถานีฟอร์ตแคนนิง มีคนรอคิวอยู่ โอ้ยพากไม่ทันแล้ว กระโดดมาที่ <laughs> ลิตเติ้ลอินเดีย แดดร้อนมาก นี่รถไฟใต้ดิน ฉากนี้อย่างเท่ อันนี้เดินไปไหนสักอย่างหนึ่ง ถ่ายมามั่วหมด อันนี้ street art อันนี้เดินเข้าโบสถ์เซนต์โจเซฟ แล้วก็เดินออกมา อันนี้ข้ามถนน นี้ Old Police Station อันนี้ Henderson Wave วิวสวยมาก สูงด้วย อันนี้ตึกอะไรไม่รู้ อันนี้ Potato Head แล้วก็มากินแฮมเบอร์เกอร์ Suntec City จบแล้ว ขอบคุณครับ